สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้เราก็มาเดินตลาดหัวมุมกัน ระหว่างนั้นนะคะเราก็เดิน survey ร้านกันก่อน เจอกุ้งยกกระทะ สถานีมีหอย แวะซื้อน้ำปั่นนะคะ ในร้านมุมปั่น อันนี้ค่ะแมงกะพรุนย่าง สิ่งที่น่าสนใจของเรานะคะ ก็จัดไปค่ะคนละหนึ่งไม้ น้ำจิ้มรสเด็ดมาก แต่ต้องระวังนะคะ ระวังโดนเท้า นี่เราก็ต่อกันด้วยที่ร้านขนมครกใบเตยนะคะ ร้านนี้ก็ไม่เคยกินกันมาก่อน ก็ต้องประชุมกันนิดนึงเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง แต่คิดว่าอร่อยนะคะ ดูจากสีหน้าแล้วงำอร่อยมาก อืมอร่อยจริงๆจะอร่อยจนต้องพิสูจน์กันคนหนึ่งเลยค่ะ ระหว่างนั้นเราก็เดินต่อจ้า เจอร้านปาท่องโก๋สเปนหรือชูโรสนั่นเองนะคะ อยู่ที่ตลาดหัวมุมจะพลาดหรอคะก็จัดจ้าคนละหนึ่งนะคะ เพื่อเรียนรู้รสชาติของปาท่องโก๋สเปน แล้วก็ได้ดูวิธีทำนะคะ สดสดๆใหม่ๆกันเลยค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาดีมีรสชาตินะคะ ไว้จะพาไปเดินร้านอื่นต่อนะ